ทุกคนก็รับรู้เสียหายไปเท่าไหร่กับเขาว่าเขาจะต้องมี
มันเอาไว้ทีเดียว
โอ้ เหี้ยเจ็บจี๊ด พี่หมดกับเกมนี้ไปเท่าไหร่ อ่ะขายสปอนเซอร์ก็ไม่มีเจ็บตัวมาตลอด
800,000 กว่าบาท800,000 กว่าบาท
แต่ยังไงล่ะวันนี้ OverTopup สปอนเซอร์ร้านเติมเกมเข้ามาหาผมแล้ว และผมบอกเลยแค่นี้แหละเมื่อก่อนนะเติมเสียตังค์ก็เท่าไหร่เล่นเกม PUBG PC เกมหมาหมาวันนี้ OverTopup เข้ามาช่วยเราแล้วบอกเลยใครอยากเติม PUBG PC ราคาดีราคาถูกเข้าไปที่ OverTopup และหลังจากนี้กรีนาเกลือคลิปจะได้เห็นกันอีกมากมายเสียตังค์เท่าไหร่ผมพร้อมเสีย OverTopup ช่วยผมแล้วอ่ะทิ้งท้ายนี้ใต้ description เข้าไปเขาไม่ได้มีแค่ PUBG PC มีอีกเพียบไปอยากคุ้ม OverTopup เท่านั้น
ไม่ได้ต้องแต่ว่าเป็นไม่ได้บันทึกไม่ได้ครับเขาไม่ใช้โปรแกรมอะไรเลยเขาให้นั่งเล่นธรรมดาเลย เปิดกล้องมาไปดูคอม ดูรูปนะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวว่างๆไปเล่นด้วย
เรื่องน่าเศร้าน้องที่เกิดขึ้น
โอ้เจ็บตูด
ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยเหรออ๋อไอสัตว์ปุ่มนี้ ปุ่มเหี้ย pause เหรอ เดี๋ยวไปยกเลิกการทำงานปุ่มนี้กันไอ้เหี้ย ชอบแตะไปโดนกูก็ว่าจอกูพับใหม่ อ่าฮะ สี่ตัวตรงนี้เหรอ
ที่ตัวบ้านนี้
ตรงกลางหมดเลยวะ1 2 3ตัวที่สี่มาลงแถวๆนี้ตัวนึงเดี๋ยวกูไปเล่นกับตัวขวาให้
วิ่งกี่คนละ ซ้ายมือกูเลยตรงทางปีน หลังนี้หมอหนึ่ง
สี่ตัว
นี่ว่าไม่ใช่เหรอขวาเจ็ดอะ น้ำหมอตัวเล็กพี่อะ
เออใช่ ขึ้นหลังคาปะ
ในตึกกลางอีกสามป่ะ
ไม่ กลางสามในตัวกลางแล้วก็มีตัวนึงแถวนี้แถวติ๊กฟ้ากู
ก็มันลงอยู่มันไม่ลงดี
ที่น้ำเงินเนี่ย เดี๋ยวกูหาให้ตัวเนี้ย
ไม่จ่าย
อยู่บ้านเก้าเห็นละเห็นละเห็นละ
ตัวซ้ายตัวนึง
หัวแตกนะหัวตัวหัวแตก
เออกูเล็งให้อยู่กูเล็งให้อยู่ ไปนี่ไงขวากูเดี๋ยวยิงให้ยิงให้กูเห็นกัน
ขวาก็เจ็บแล้ว
ขวานอกเหรอ
ดูว่าหนึ่ง
อ๋อโอเค ล้มแล้ว
ไม่จำอะไรหรอ
หน้าตามาอยู่ข้างนอก
นอนนี่นี่วิ่ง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 หนี เจ็บมากโอเค
มีอีกตัวนะมีอีกตัว
เราวิ่งไปนะ
เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
หมดกันหมดกันมันหมดเหมือนกัน มันเจ็บอ่ะมันวิ่งย้ายไม่ทันแล้ว
อย่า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  กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เจอ GBP เฮียเจอ
กูเนตให้ทายกูเนตให้
ดูข้างหลังนะ
ไปขวาปะขวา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 
ติดแฟดติดแฟดมันติดแฟดมันติดแฟด
กูเนตไปกูเนตไปเออ
หัวสองวะมุม GBP เขาแสดงว่าแรงวะ
ตลอดเหมือนเดิมจัดไปเพื่อนรักขอบคุณมากครับ
มี first aid
เคยเล่นเล่นอยู่แล้วมือไปโดนปุ่มมันข้างๆ ของไหมครับแล้วมันปืน
เฮียเบอร์ริวไลท์เวทไอสัตว์
เป็น
กูดึงทีมือกูจะหักอะไรเฮีย
บ่อยอยู่ครับตรงนั้น ผมก็รำคาญมันเหมือนกันพี่ตอนนั้นปุ่มภาษา
โคตรไม่ใช่กูบอกเลย
ก็เปลี่ยนปืนไม่ได้
สามวันเลยเหรอ
คุณหกเลย
ยาเราโคตรเยอะเลย
หกเหลืออยู่ปะ
อยู่มา
เหลือ8ละ ขาดไอเวทครับ
วันนี้น้องฟลุกน้อง
ต้องข้ามมีคนปะ
Not sure bro.
ผมจะไม่มี
เดี๋ยวสองคันนะตรงนี้ ขออนุญาตครับคาเยนพานาเมรา สวยงามครับ ทำไมเล่น TPP อ๋อเพราะผมเล่น TPP เป็น FPP ใช่ครับใช้มุมมอง FPP อ่ะเก็ตไหม <coughs> เราเสียเปรียบไง จะได้ชาร์จยากๆครับประมาณนั้นเวลาชาร์จจะได้ระวังระวังหน่อย เชียร์ไม่ได้วะ เสียศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรีสัตว์เสียตังค์เยอะแล้วไม่ใช้อ่ะบอกเลย
เอาหนักๆกันนะครับราเชียร์อยู่ได้ครับ ขอแบบ หนักๆปึงๆเลยพี่ ฝากเชียร์ด้วยครับ
ยาเติมน้ำมันแป๊บ
จะดูจนหาแฝด นะครับ ไม่มีแฝดพี่ผมคนเดียวล้วนๆ
ชุบ ของดี
มีทาง24 ชั่วโมงถ้าผมบอกเดี๋ยวผมส่งไปให้2 มัดโอ้โห ไม่ต้องส่งมาเลยผมว่าผมไหว20ชั่วโมงใช่ไหมแต่ผมนอนตั้ง20 ชั่วโมงแล้ว แต่เล่นไว้ก่อนผมนอนตั้ง20 ชั่วโมง
รถส้ม skin ไหนครับดีสุดเนี่ยปอร์เช่ครับพี่ว่าปอร์เช่เสถียรสุด
ผมแค่ 2 วัน ผม 2 วัน
แล้วก็แลมโบ แลมโบมันดูไม่เร็วมากครับแต่ว่ารถมันล้มยากมากแลมโบ ต่อมาก็ปกติ แมคคาเรนนี่แย่สุดเลยรถเหมือนกระดาษ แอตตันก็เหมือนกัน ล้มโดดจ้าเต็มที่เลย4ตัวจ้า โดดบ้านไอ้ทันไปเลยเฮียบ้านเนี้ย
ไม่เจ็บ
เนี่ยร่อนยาวเลย
เล่นที่ไหนได้แชมป์โลกในระดับโลโก้
กูออกตัวตามไปดีกว่า
ทีมโลกผมรอชมนะพี่ผมรอชมเลย
เฮ้ย เอาไม่โดดไม่โดด โอเคเอารถไปกัน ว่าใช่เลยบ้านนั้นอะว่าใช่เลย
มันไม่โดด มันไม่โดดเลย
อาจจะไม่โดด
โดดละ โดดข้างหน้ากูโดดบ้านนี้แถวนี้มั้งเนี่ยแถวกราฟอะไม่รู้บ้านไหน
โดดแดง
เนี่ยบ้านเนี้ยหน้าบ้านอีกสี่ โดดไปละบ้านอีกสี่เลย
แข่งวันไหนแข่ง28 พฤศจิกครับพี่ วันแรก
ยิงกันเลยเฮียโซนนั้นอะ อุ้ย14กับ13ว่ะ
บ้านนั้นเหรอ
ใช่บ้านนั้นนะพี่
โอเคบ้านนะกูไม่มีคน
บ้านอีกสี่
มีมอเตอร์ไซค์ขับมาพี่กินผ่านขวาผมเลยเฮ้ยรถดาเซียด้วย
มอไซค์ขับมาหน้ากู
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮียอะไรวะนะ เฮ้ย
ว่าผมแล้ว
เฮียนี่ใครอ่ะ
แล้วที่กี่ตัว
เดี๋ยว
น่าจะตัว
เหลือมอไซค์อ่ะ
ไม่รู้
จอดอยู่บนเนินป่ะมอไซค์
ตรงนี้ต้นมันละ มามา
ซ้ำได้นะตัวเนี้ย
เนี่ยเราที่วางเลย
ตามหินมั้งตามหินตามหิน
เจอ เจอกูเจออยู่นี่อยู่นี่
แม่งโคตรสวยเลยอะ
เจอตัวเฮีย
หินติ๊กหนึ่งเหรอ
ไม่รู้หินมาไม่เชื่อม
เพื่อนมาชุบ
อ๋อ มาไอเชียอยู่นู่น
เพื่อนมาชุบติ๊กสอง
เออ เดี๋ยวเราไป มาสอน
ไม่ล้างหินหรอกตรงนั้นอะ
ไม่หลังต้นไม้
ทำเลยสอนทำเลยทำเลย
ขอตัวนึงขอตัวนึง
อยู่นี่อยู่นี่เอาเลย
น้องอยู่มาเลย
บ้านบวกกันอยู่นี่พี่
เหลือบ้าน
เออบ้านบวกกันอยู่ใช่เอามาไปหินเนี่ย
มองอยู่ไหน ขอบ้านมีคน
นี่กำแพงนี้กำแพงที่ฟ้าตัวนึง
อ่าผมสอง
แล้วก็หลังคาตัวนึง
แต่
หลังคาจะล้มหลังคาไปห้องแล้วก็บ้านขวาบ้านซ้ายสองตัวบ้านขวาตัวหนึ่ง
สอง
อ่า
บ้านติ๊กเหลืองมีสองตัวอยู่ชั้นสองกับชั้นหนึ่งแล้วก็บ้านติ๊กฟ้ามีตัวหนึ่ง
เฮลเย่เฮลเย่ Don't kill me
ไปตบอยู่ข้างบ้าน ตัวมาหนึ่งตัวหนึ่ง มันยิงข้างบ้านเรา
เออแล้วก็ได้บ้านติ๊กฟ้ามีตัวหนึ่ง
หลังบ้านพี่กินหลังบ้าน
เออเออที่ขึ้นหลังคายิง
เพื่อนเพื่อนดาเทีย
สวยสวย
ไม่ตายเลย
ดับเครื่องมาหลังกูติ๊กตอกเนี่ย
ฮะ
แต่เดินติ๊กตอกไม่ก็หลังหินอะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้
ลงจังเลยลงจังเลย
ไอ้ช้าง
มาเด้มาเด้เอาเลยเอาเอาหน้าสอน
เนินเลยอยู่เนินเลย
มาจบเกมเล่น
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เจ็บแล้วมีตัวนึงสวย
มีตัวหนึ่งพี่กินมาหนึ่ง
เอาให้เอาให้
ได้แต่รายการต้องฝั่งก็ได้
จะวิ่งไปเห็นวิ่งไปเห็นเลย
เจ็บมาแล้ว
ไม่ถ่ายสดก็มีก็เห็น
มาแน่ ทำเจ็บไปหลังต้นไม้แล้ว
อะไรกัน
กูเก็บบูชิไปสอน
เอาเลยหักตาม
เร็วสุดแล้ววะเฮียไม่ทันวะ
สวัสดีครับทักผิด ไหนผมให้อภัยคนได้นิดหน่อย เล็กน้อย
ต้องเกิดเขาปักไปสามตัว
เอาไป ก็อยู่177 9800
กูเล่นจากตรงกูเข้าไปเรื่อยๆนะ
3 4
บ้านนี้
ยังอยู่อีกเหรอวะ
เออที่ฟ้ากู
อยู่มาตลอดนะบ้านนั้นน่าจะเป็นเพื่อนมันตัวท้ายป่าวะ
ขับรถ
เก็บบูชิปแน่
ออกซ้ายนี่ตัวเดียว
เก็บบูชิปน่าจะมาเก็บบูชิป
ตัวเดียว เออตัวเดียวตัวเดียว ออกซ้ายไกลไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวก่อนเยโมเยโมเยโมเย
ขับอยู่นะเห็นป่ะเชียร์
รู้ละมาเอามาแล้วมาแล้ว
ตั ดขึ้นตรงกลางว่ะ
อ้าวเฮ้ย
ออกขวา เดี๋ยวกูตามให้เชียร์มึงมาให้กูดิ
ไปละ
ตัวเดียวใช่ไหมเชียร์
ใช่พี่ตัวเดียว บ้านนี้ยังมีคนอยู่เลย
ครับ
ได้
ในบักมีตี้โดดร่มไปนะ
วิสอบถาม
อะไรนะ
ในบักมันมีตี้โดดร่มไป
มาอย่างเต
กินมาดักบ้านติ๊กสองดิ
ปีที่แล้วอ่ะที่มึงแข่ง GTC
เออกูขับออกมาแล้ว
ที่ปีที่แล้วที่มึงแข่ง
ยัง ยิงกัน
GTC อ่ะตอนที่มึงนั่งเล่นมึงถอดรองเท้าป่ะ
ความยากแบบ
วิ่งออกมาแล้ว
เดี๋ยวกูไปขึ้นเนินนี้ใช่
เฮ้ยวิ่งอุ้มศพเอาเพื่อนออกมาให้ด้วย
เออว่ะเฮียมัน PGA นี่หว่า แล้วข้อกำหนดมันเหมือน PGS ป่ะ PGC อ่ะ แบบถอดรองเท้าเล่นได้อะไรเงี้ยแบบนั่งขัดสมาธิเล่นอะไรเงี้ย
มอบเลยมอบเลยวิ่งอุ้มศพเพื่อน
อ๋อเห็นละ
ยกเว้นไม ยกเว้น EWC
ไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหนนะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูลองโทรลองถามบัญชีดู
ตรงความมาร์กอะศพแล้วถ้าพี่อยากเกิด
อะไรนะ
ร่มเกิดมายังวะร่มเกิดไปขวา
นี่ขับรถเชียร์แค่
ฮัลโหล เออกูไม่ว่าไงนะเมื่อกี้ เออแล้วไอ้
โดนไปหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่ทำเขาไม่ให้ทำถูกไหม เออโอเค
ไปไหนแล้วเชียร์
ไปขวาผม
ผ่านหน้าผมผ่านหน้าผม ไหลไปละไหลไหลไหลหน้าผม
โดนไป3 เม็ดอะ
มาขับไปต่อ
หาเงินไปเรื่อย
ไม่มีคันหลังนะพี่กินมีคันช้ามีคันช้าคันหนึ่งรถจิ๊บซ้ายมือข้างหลัง จอดแล้ว
เฮ้ยได้ยินแล้วนี่แล้วชิป ขับมาหน้ากู อ้าวขับผ่านกูไปอีกเฮียอะไรมันวะ
ผมไม่เหมือนตัวเองเลยเหรอทำไมไปเหมือนคนอื่นไปหมดเลยล่ะ
มาคาตีฝั่งซ้ายอะไรนะฝั่งซ้ายมีคนขับมาตีหนึ่งนะ
เออ โอเค
แต่ไม่รู้มันขับไปถึงไหนเหมือนกัน
เดี๋ยวกูต้องวิ่งกันละอังั้นอะ ใช่ใช่ฟกอันเดิมเลยเนาะ
นี่ หลังหินม้าผมสองตัว
โอเค
วิ่งมาหินนี้แหละเดี๋ยวผมลองไปโล่งๆครับ
เอาเห็นละ
สองตัวเลย
เออเห็นนี้เด๋ยวกูออกขวาเดี๋ยวกูออกขวา
วิ่งกลับหลังหินีเก่าไปแล้ว วิ่งออกหมดแล้วสองตัวเลย อยู่ตรงนี้อยู่ม้าผมพี่เชียร์เห็นสามตัวละ
เฮ้ยรถมายิงกู
ไป
โอ้หลัง
ฮะ
หลังทำไมตอนเจ็บเจ็บเจ็บ
หลังน็อกแล้วหลังน็อกแล้ว
แล้ววิ่งมาหากูเต็มแล้ว
มันชาร์จลายนี้ไม่ได้นะที่ฟ้ากูเห็นหมดเลยอะ
ตายน็อกตัวหนึ่ง
นี่ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้สอนอยู่ต้นไม้นี้ น็อกแล้วตอนน็อกแล้ว
ตัวต่ำน็อกให้ตัวหนึ่งนะ
ตัวชินน็อกสอน
แล้วต่ำคุณตี้นะวิ่งสองตัวแล้วต่ำ
อ่า
นั่นแหละ
อีกตัว
พี่สี่น็อกอยู่เหรอพี่กิน
เออติ๊กซี่น็อกอยู่ใช่
มีสี่น็อกอยู่สองเลย
พารามน็อกสองหรอ
ต่ำนี่เลยเพื่อน
สองตัวมั้งเนี่ย
แถวต้นไม้ติ๊กซ้ายอะ
สวยเชียว
เอา
ตาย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 
หมดยังอ่ะ
ซ้ายล่างหน่อยซ้าย
เนี่ยทำมองมั้ง
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยเหรอ ไปถึงไหนแล้วถึงไหน
ไม่ตายขับรถอยู่
ตายวงแล้วตายวงแล้ว
ถึงไหน
ไม่ตายขับรถอยู่
ตายวง
เฮ้ยเฮียไม่ต้องกู ขับไป
เอาละกูพี่กิน
แค่ล้มวะ คนเราหมดแล้วตรงนี้คนละตี้วะเราขับรถไปไหนแล้ว
รถอยู่นี่ปะใช่รถมันปะ ลาลา
กูไม่เจอรถอะ
แล้วอยู่หลังรถเลยพี่กิน นั่งหลังรถนี้เลย
อ๋อโอเคโอเค
ลงมาส่องด้วยแหละหลังเนินเนี่ย
เออเออ ทิ้งโซ่ไปเป๊ะเลยใช่ปะ
ไม่มีแข่ง ไม่มีแข่งครับแข่ง28ครับพี่ชายผมไม่เห็นมันแล้วนะพี่กิน
โอเคโอเค เฮ้ยสไนยิงซ้ายกู นั่นตัดไปนั่นตัดไปกูไม่วัดนะนี่ติ๊กฟ้ากู เฮ้ยมันหัวกู เออเนาะ
สองตัวเลยหน้าคุณสองตัว
ต้นไม้มีตัวหนึ่ง
วิ่งเอาขวามา
หน้ากูสามตัวเลย
นั่นตัดเมติ๊กฟ้ากูตัวนึง ถอยไปอะ ถอยกลับซ้าย แล้วก็ตรงนี้ ต้นไม้ติ๊กฟ้ากูแล้วก็หน้ากู
เข้ามา มาหนึ่งมาหนึ่งต้นไม้มาหนึ่งตัวหนึ่งพี่เกณฑ์
เออกูออกซ้าย
มาหนึ่งเจ็บ
ตัวขวาเออล้มเออขวาเออล้มไม่ตัวขวาเออล้ม
มาหนึ่งแล้วนะ
มาหนึ่งไม่เห็นละ มาหนึ่งเจ็บมากเอิร์ธ
วิ่งออกซ้ายไปแล้วพี่กิน
เห็นละเห็นละ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ก็เสียใครครับ ไปไหน
มัน
ก็ บ้านมีสายสี่ออฟฟิศ อยู่แฟชั่น
ซ้อมเกาะครับ
ขับไปมาว่า
อยู่หน้ากูสองตัวครบแล้วนะ
เราเสียขับไปอีกไม่หน้ามันตัวเดียวเราเพิ่งขับไปเมื่อกี้
ก็นั่นแหละมันมาอยู่รวมกันแล้วไง
อ่ะตัวท้ายนี่
ไม่มีคนทำกับไอ้ทันไหนเหี้ย
เดินขึ้นมาเนินหน้ากู เก็บศพอยู่
เออหลังเนินหน้าไอ้ทันอ่ะ จุดที่ไอ้ทันมองประมาณนี้ไอเอิร์ธ
เก็บศพอยู่เลยเนี่ยอยู่ตรงหน้ากูเป๊ะๆนั่งเก็บของเลย วิ่งลงเนินต่ำไปวิ่งออกซ้าย จะวิ่งออกซ้าย
โอเคโอเค
ยังวิ่งไม่ไกลนะยังอยู่แค่ข้างหน้ากูอยู่ ยังไม่ออกไปไกล คานดูให้
กูเดี๋ยวไปลูกนึงเอิร์ธ
เห็นหมด
เจอตัวปะ
ไม่เจอ
น่าจะแถวหลังหินมั้งหนึ่ง
เนี่ยต้นไม้
ใช่ไหมอาจจะหลุดซ้ายไปแล้วอะระวังนะ
ยังไม่ผ่านซ้ายพี่อ่ะ ต้องอยู่เลยครับยังไม่เกิดเนี่ยในสมองก็น่ากลัวปะ
หลังหินหลังหินนะหลังต้นไม้อ้วนหลังต้นไม้
กูเดี๋ยวไป สวยครับ วู้ฮู้
โลโลโล ใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าแล้วก็มานั่งเล่น ว่ามัน งาน EWC ไง
ผมเล่นได้
วู้ฮู
พี่คิมให้มาทำไปเลย
้ Let's go โอ้โหมอสโกน้องแอฟฟ้านี่หลายปีมาก น้องพี่
ไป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 ใส่ถุงเท้าลองรองเท้ามา
80กูเบาไหม อะไร
ไปใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้ามานั่งเล่นเพราะว่าในงานแข่งเดี๋ยวเหมือน EWC ที่กูมีปัญหาคือไม่สามารถก็คือไม่ถนัดท่าเล่นอ่ะเข้าใจความหมายปะ
อ๋อกูไม่เป็นไรหมายถึงว่ากูไม่ติด กูได้ กูเล่นได้หมดกูใส่รองเท้าแค่ใส่รองเท้าอย่าครับแต่ละแข่ง
เออ
กูชินแล้ว ไม่มีปัญหา